สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ดูดวงเนื้อคู่ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ตลอดชีวิตนะ คุณจะชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้นะคะ ไม่กำหนดระยะเวลานะ สามารถชมได้ตลอดกาลเลยนะคะ ไม่จำกัดระยะเวลานะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนวันที่เป็นแบบตะวันตกอยู่รายละเอียดวันที่เกิดนะคะ อยู่ใต้ description นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนที่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามช anel ของหมอแจน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ เป็น guideline นำทางให้การเลือกคู่หรือดูดวงเนื้อคู่ ว่าชาวราศีมีนจะเจอคนแบบไหนนะคะ ตลอดชีวิตนะ หรืออาจจะมีคำบางคำที่ใช้คำแนะนำนะคะ ในการอ่านไพ่ของหมอแจนนะคะ แน่นอนแหละเวลาการเปิดไพ่นะคะ คุณชาวราศีมีนลัคนามีนอยู่ใน range ที่อายุนะคะวัยอายุเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะ บางคนอายุน้อย คุณยังไม่เจอสถานการณ์แบบนี้ นะคะ คุณจะได้เอาไปปรับใช้ไป adapt ใช้ในการดำเนินชีวิตของคุณ บางคนอายุ 50-60 ไปแล้วเนี่ยนะคะ มาชมคลิปนี้ คุณก็อาจจะผ่านเจอประสบการณ์ตรงนี้ไปแล้วก็ได้เช่นกันนะคะ เอาละค่ะนะ หวังว่านะคะจะได้รับการตอบรับอย่างดีของชาวราศีมีนลัคนามีน ส่วนใครชมแล้ว ที่มีพลังงานที่มันตรงกับคุณ คุณผ่านมาแล้วบทเรียนแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe นะ หรือคอมเมนต์พูดคุยกับหมอแจนได้ หมอแจนก็ยินดีนะคะ ที่จะฟังนะ จะดูคอมเมนต์หรือจะอ่านคอมเมนต์นะคะ กับทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามช่องหมอแจนนะจ๊ะเพื่อนๆ ช่องนี้จะเป็นช่องหลักนะคะ JP16 Tarot Channel เราจะดู 12 ราศี Pick a Deck Pick a Card ส่วนช่องสำรองจะเป็นช่องหมอแจนดูดวงนะไพ่ยิปซีเอาละค่ะเดี๋ยวขอขยับกล้องนิดหนึ่งมันจะไม่ตรงนะคะ เอาละจ้านะภายชาวราศีมีนลัคนามีนเราจะเปิดไปเลย 10 ใบนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ และเราก็จะดูว่าคนที่คุณเจอนี่นะ มีลักษณะอะไรอย่างไรแบบไหนนะคะความรักความสัมพันธ์นะคะของคุณมาค่ะ เราใช้ 10 ใบนะคะ ลักษณะหรือส่วนใหญ่คนที่คุณเจอนะคะจะเป็นประมาณไหนหรือลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วก็วันที่หรือเดือนที่เขาเกิดหรือเดือนที่คุณจะเจอคนคนนี้นะคะ ก็คือเราจะเปิดใช้ไพ่3ใบนะคะกำหนดระยะเวลานะคะเพื่อนๆเอาละค่ะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บหนึ่ง ชาวราศีมีนลัคนามีนคุณได้ไพ่5ดาบนะ Three of Swords Five of Pentacles Two of Swords Five of Wands นะ King of Swords Queen of Swords Two of Wands Knight of Cups Three of Pentacles นะคะ พลังงานเนี่ยนะหมอบอกเลยนะ ส่วนใหญ่ราศีมีนลัคนามีนเนี่ยนะคะ มันเป็น energy ที่ คุณอ่ะไม่ค่อยเข้าใจหรือแบบมันมี energy ที่รู้สึกว่าขัดแย้งนะภายในจิตใจ ขัดแย้งนิสัยใจคอกับคนที่คุณเจอหรือคุณคบคุณคุยนะคะเพื่อนๆ โอเคแหละนะคะตอนแรกนะเราอาจจะรู้สึกว่าคนนี้นะรูปร่างหน้าตาหรือบุคลิกท่าทางที่เรามองครั้งแรกที่เราคบคุยคนนี้นะคะมันไปกันได้แต่พอนานไปในความเป็นตัวตนหรือนิสัยใจคอของเขาที่คุณเนี่ยได้ไปเจอนะคะมันจะมีการพูดกระทบกระทั่งนะคะเพราะว่าชาวราศีมีนเป็น energy ของชาวธาตุน้ำ เราจะมีความรู้สึกอ่อนไหวอ่อนโยนหรือเซนซิทีฟง่ายนะคะในพลังงานเนี่ยนะบางทีเราอาจจะไปเจอคนที่ไม่เข้าใจในความเป็นตัวตนหรือความต้องการของเราจะทำให้เราเป็นคนน้อยใจนะเสียอกเสียใจมีเรื่องขัดแย้งภายในใจและจะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นไปอย่างใจเรานะในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าไม่ได้รับ การเติมเต็มการดูแลเอาใจใส่เท่าที่ควรนะคะเพื่อนๆในบุคลิกภายนอกคุณอาจจะแสดงออกมาว่าโอเคฉันไม่เป็นไรฉันอยู่ได้แต่จริงๆคุณเซนซิทีฟคุณเก็บคำพูดหรือการกระทำของคนที่คุณไปเจอไปคบไปดิวด้วยเนี่ยนะคะมาทำให้คุณรู้สึกว่ามีความเสียใจมีความน้อยใจมีความขัดแย้งบางคนเขาจะอาจจะเป็นคนที่พูดตรงๆหรือไม่ถนอมน้ำใจไม่ถนอมคำพูดหรือปากร้ายพูดใส่คุณนะคะบางทีมันอาจทำให้ความรักความสัมพันธ์หลายครั้งคุณต้องเสียใจหรือคุณต้องเลิกลานะคะเพื่อนๆคุณต้องยอมเดินหรือต้องยอมเจ็บปวดต้องยอมปิดกั้นใจตัวเองบางคนขณะนี้คุณยังเจ็บปวดเสียใจหรือไม่กล้าที่จะเปิดใจคบใครเวลาที่คุณมีความรักความสัมพันธ์นะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และบางทีนะคะถ้าผนวกกับคุณเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีคุณส่วนใหญ่นะจะมีคนที่เข้ามาชอบคุณพร้อมกันบางทีไม่มีใครก็จะไม่มีเลยบางทีก็จะมีทีเดียวครั้งเดียวเข้ามาทีละ2คนและก็ทำให้เราสับสนลังเลว่าเราจะเลือกใครอะไรยังไงดีนะคะบางคนนะคะคุณก็จะวุ่นวายใจเวลาที่คุณมีความรักความสัมพันธ์เพราะใจของเรานะคะรับรู้พลังงานของคนอื่นหรือเราอะนะไปดูแล take care หรือมัวแต่นะทำตามความต้องการที่เราสัมผัสได้ว่าโอเคคนที่เราคบคนที่เราคุยหรือคนรักเราต้องการสิ่งใดอะไรอย่างไรเรามัวแต่เอาใจเขาเรามัวแต่ offer เขาจนเราลืมนึกถึงใจตัวเราเองนะคะทำให้เราเนี่ยกลับมาน้อยใจกลับมารู้สึกว่าพอเราเริ่มอายุมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจากประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์หลายครั้งที่เราเคยผิดพลาดหรือผิดหวังความรักมาหลายครั้งหลายครานะคะเราก็จะเย็นชากับความรักความเสียใจฉันจะเป็นคนที่จริงจังชัดเจนฉันจะไม่อยากจะรู้สึกกับใครฉันจะปิดบังตัวเองฉันจะกลายเป็นคนหลั่นล้าฉันจะเป็นคนที่มีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเองใครอยากคุยกับฉันก็คุยคุณก็จะเลยดูเหมือนเป็นคนที่โปรยเสน่ห์ไปในระหว่างที่คุณอายุเริ่มเยอะขึ้นไปนะคะจะไม่ได้สนใจแล้วว่าใครจะมีความรักใครจะอยู่กับฉันใครจะไปอย่างเงี้ยคุณจะไม่ได้สนใจ บางคนพลังงานไพ่มันขึ้นบอกว่านะคุณจะต้องคบคนที่แตกต่างกับคุณมากๆเช่นชาวต่างชาตินะคะเพื่อนๆนะสิ่งนี้แหละนะมันจะทำให้เราอะไม่รู้ว่าไอชาวต่างชาติคนนี้มันต้องการอะไรนะคะเวลาเขาพูดมาเราไม่ค่อยเข้าใจอันนี้คือเป็นสิ่งดีนะคะและเราก็ไม่ต้องไปเดาใจว่าเขาอยากได้สิ่งนู้นสิ่งนี้นะถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้คือเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องอ่อนไหวว่าเขาต้องการสิ่งไหนฉันอยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อให้ถูกใจเขาคุณต้องเลิกทำสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆถ้าคุณเป็นสิ่งนี้ได้เนี่ยนะคะไม่จำเป็นเราอยากรู้เรารู้แล้วแหละว่าเขาอยากได้น้ำเรารู้แล้วแหละว่าเขาอยากรู้นี่ก็เดินไปเอาเองสิก็เดินไปหยิบเองไม่จำเป็นจะต้องรีบไปลินให้เขารีบไปเอ็กไป take care ไปดูแลประหนึ่งว่าเขาอะนะไปหนึ่งว่าเขาเนี่ยนะเป็นง่อยหรือเป็นอะไรอย่างนี้อย่าทำสิ่งนั้นถ้าคุณไม่ได้ทำสิ่งนั้นคุณจะไม่เสียใจคุณจะไม่น้อยใจนะคะและคุณต้องพูดตรงๆว่าฉันไม่ชอบบางสิ่งบางอย่างการกระทำของคุณนะคะคุณต้องกล้าพูดจริงพูดตรงพูดชัดเจนไม่เก็บอะไรไว้ในหัวใจของคุณว่าสิ่งนี้ฉันไม่ชอบสิ่งนั้นฉันไม่โอเคถ้าคุณพูดไม่ดีฉันกับคุณก็ไม่ต้องคบกันหรืออะไรก็แต่เราต้องมีความชัดเจนในตัวตนของตนเองมากๆนะคะเพื่อนเขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์คุณไม่ควรใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นตัวตัดสินที่จะเลือกใครบางคนมาเป็นชีวิตคู่นะคะถ้าเรารู้สึกปิ๊งคนนี้เราจะเอาคนนี้นะเป็นความดื้อดึงในท้ายที่สุดคุณและเขาก็จะไปกันไม่ได้และเขาก็ไม่ได้มาเอาใจใส่เรานะเพราะมันมีแค่ความถูกตาต้องใจหรือใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นตัวตัดสินในการใช้ดำเนินชีวิตเราก็จะเปลี่ยนความรักความสัมพันธ์หลายคนนะคะใจหรือความสัมพันธ์ของเราหรือชีวิตเราแม่งก็จะวุ่นวายแต่ถ้าเราใช้เหตุและผลความจริงจังว่าคนนี้มันเข้ากับเราได้จริงๆไหมนะคะเหตุและผลในการครองเรือนในการดำเนินชีวิตคือนะอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันมีมุมหลายมุมในการที่ใครบางคนจะแต่งงานหรืออยู่ด้วยกันนะคะใช้เหตุและผล นะคะใช้เหตุและผลในการมองอนาคตข้างหน้าข้อหนึ่งเลยนะคะที่เขาบอกก็คือ1เขาดูแลเอาใจใส่เราได้ไหมมีความมั่นคงไหมทางอารมณ์ของเขาและตอบโจทย์เราไหมเขาเป็นคนปากร้ายหรือเปล่าเรารู้แหละว่าถ้าเราเป็นคนเซนซิทีฟถ้าเราได้คนพูดตรงปากร้ายไม่เอาใจใส่เราไม่ถนอมน้ำใจยังไงคุณก็ช้ำใจตายแน่นอนค่ะราศีมีนและลัคนามีนอันนี้เป็นข้อดีที่คุณถ้าอายุยังน้อยได้มาฟังคลิปนี้นะคะเราจะไม่อยากจะเลิกกับใครบางคนไปถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่นะคะมองไม่เห็นอนาคตไม่ต้องลังเลใจไม่ต้องตัดสินใจว่าฉันคบไปเรื่อยๆเหอะมันก็มีอะไรดีแต่ถ้าเรานะตัดสินใจว่าคนนี้ไปไม่ได้ใช้เหตุและผลนะคะนะใช้เหตุและผลคุณก็จะไม่ต้องเปิดใจคบคนนั้นไปนะคะไม่ต้องเสียเวลานะคะเพื่อนๆนะคะส่วนบางคนนะคะถ้าคุณเลยวัยหนึ่งไปแล้วนะคะถ้าคุณไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลไปต่างประเทศหรือไปแต่งงานแล้วนะมีอายุระยะเวลาหนึ่งที่คุณตัดสินใจที่คุณจะอยู่เป็นโสดหรือจะอยู่เป็นม่ายโดยที่ฉันอยากจะอยู่สงบสงบไม่ให้ใครเนี่ยมาวุ่นวายใจมาวอแวทำให้ฉันมันมีปัญหา นะคะเพื่อนๆนะคะนึกออกไหมบางทีเราอยากจะได้เพื่อนหรือ connection หรือคนที่มีคนคุยและทำให้เราสบายใจไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงแต่เราไม่ได้อยากใช้ชีวิตอยู่กับใครแล้วในบั้นปลายเราอยากจะโสดแบบมีความสุขแบบโสดแบบลันล้านะคะเพื่อนๆนึกออกไหมโสดแบบลันล้าไม่ใช่ไม่มีคนคุยแต่เราไม่ได้แต่งงานแค่นั้นนะคะเข้าใจตรงกันนะจ๊ะเพราะเราเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเรามีความสุขและก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ทีนี้บางทีถ้าเกิดว่าเราอะนะคะคบหรือคบจริงจังชัดเจนแล้วเราอะก็จะคาดหวังนะคะให้คนนั้นอะทำรู้ใจเราหรือเข้าใจความเป็นตัวตนของเราแต่ถ้าคนนั้นไม่เข้าใจเราก็จะน้อยใจหรือเราก็จะงอนหรือเราก็จะเซนซิทีฟอ่อนไหวนะคะสิ่งที่ไพ่ขึ้นมานะเขาบอกว่าบางทีนะความสัมพันธ์นะอย่าเพิ่งรีบนะถ้ารู้จักใครอย่าเพิ่งรีบว่าคนนี้ไปกับเราได้ใจเราอะเราจะใจอ่อนหรือเราจะรู้สึกว่าอ่อนไหวอ่อนไหวนะใจเราอะจะหวั่นไหวหรืออ่อนไหวไปได้ง่ายให้เราอะนะคะใช้ตรงนี้เป็นประสบการณ์ของเราที่เราตั้งแต่เราเริ่มมีแฟนครั้งแรกครั้งต่อไปต่อไปอย่างเงี้ยเราจะต้องไม่เหมือนเดิมนะคะคือปรับความเข้มแข็งหรือความแข็งแกร่ง บางทีเขาจะบอกว่าเอ้ยฉันน่ะเจ็บปวดจากอย่างชาชินมาแล้วหลายครั้งหลายหนหรืออะไรก็ตามแต่นะคะแน่นอนใช่แหละทุกคนเราอ่ะก็ต้องเรียนรู้ใช่ไหมคะเรียนรู้วันนี้เราเรียนรู้คนนี้อีกคนหนึ่งที่เราคุยคนใหม่เนี่ยเราอย่าใช้แบบเดิมถ้าทำสิ่งเดิมมันก็จะเป็นสิ่งเดิมให้เราเป็นสิ่งใหม่ใช้เป็นบทเรียนแต่ถ้าเกิดคนนี้เรารู้สึกว่ามันไปไม่ได้มันไม่ใช่ถึงแม้เราจะรู้สึกรักหลงอะไรบางอย่างในตัวเขาก็แต่เราก็ต้องชัดเจนว่าเฮ้ยมันไปไม่ได้นะและที่สำคัญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมาไม่ว่าจะคนที่ทำให้คุณไม่พอใจนอกจากความรักที่ทำให้เราเคยเสียใจและน้อยใจผิดหวังเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นบทเรียนนะคะสอนให้คุณเข้มแข็งเติบโตทางจิตวิญญาณ และต่อไปอ่ะคุณจะไม่ตามหาความรักเลยถ้าในช่วงอายุเวลาหนึ่งคุณจะมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะเพื่อนๆนึกออกไหมคุณจะมีความสุขง่ายโดยที่คุณไม่มีแฟนได้นะคะบางคนนะบั้นปลายชีวิตนะคะคุณจะอยากมีแค่เพื่อน นะเพื่อนหรือคุณจะสมดุลพลังงานนะคะเพื่อนๆเนี่ยเป็นสิ่งนี้นะคะและที่สำคัญนะเวลาที่คุณมีความรักความสัมพันธ์กรุณาดูดีๆก่อนว่าคนนี้นะจริงจังชัดเจนไหมคนนี้นะไพ่ Justice กับ Judgment เนี่ยมันหมายถึงว่าเขาอะนะเราอะยอมรับในตัวตนของเขาได้ไหมเขาเนี่ยชัดเจนจริงจังกับเราไหมนะคะเพื่อนๆเพราะไพ่มันจะบอกในลักษณะว่าการให้และได้รับหรือการสมดุลพลังงานของตัวเองเนี่ยต้องมีอยู่สมมุติตอนเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราไม่เซนซิทีฟเราไม่ต้องเอาใจใครเราไม่ต้องคาดหวังกับใครเรามีความสุขเวลาที่เราคบคนนี้เราเป็นสิ่งนั้นได้ปะหรือเราวุ่นวายใจตลอดเวลาเลยว่าเราจะทำยังไงให้เพื่อถูกใจเขาเพื่อให้เขาพอใจเราหรืออย่างนั้นหรือเปล่านะคะถ้าเป็นสิ่งนั้นน่ะคุณไม่สมควรมีแฟนเพราะเรายังสมดุลพลังงานเราไม่ได้นะคะเพื่อนๆนะมีพลังงานที่เข้ามานะที่โดดเด่นนะราศีลัคนานะอาจเป็นคนต่างชาติได้นะราศีพฤษภราศีตุลนะ ตอนนี้ถ้าใครบางคนรู้สึกเป็นโสดหรือเป็นม่ายมานานเรากำลังสองจิตสองใจว่าเฮ้ยเราจะโสดดีไหมหรือเราจะคบใครสักคนหนึ่งนะคะจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้มันเป็นสิ่งที่วุ่นวายใจพลังงานไพ่บอกว่าให้คุณใช้เหตุและผลนะเหตุและผลนะคะใครคนไหนที่จริงจังกับเราได้นะหรือมาขอเราแต่งงานจดทะเบียนได้เราเอาคนนั้นเพราะไพ่มันขึ้นบอกแล้วว่าคุณอะนะถ้าคบกับใครอะคุณจะได้จัดงานแต่งงานแล้วคุณจะได้จดทะเบียนนะคุณค่อยเอาคนนั้นนะคะเพื่อนๆเพราะ ถ้ายิ่งไปต่างชาตินะถ้าไม่ได้จดทะเบียนหรือถ้าไม่ได้รับรองหรืออะไรก็แล้วแต่นะเวลาเขาเสียชีวิตหรืออะไรนะเราจะไม่ได้ทรัพย์สินเงินทองเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้มันเป็นข้อดีที่หมอเตือนหรือบอกไว้ก่อนเพราะว่าในอนาคตถ้าเรากลับมาแต่ตัวเมืองไทยเนี่ยมันขึ้น5เหรียญเพื่อนๆ5เหรียญคืออะไรคะไม่ได้อะไรเลยอนาคตอ้าวยังไงอะคบกันไปแล้วไม่ได้ทรัพย์สมบัติอะไรเลยอะค่าเลี้ยงดูปูเสื่อหรือว่าทำพินัยกรรมให้ใครอันนี้นะเป็นข้อชัดเจนในการดำเนินชีวิตของคุณนะคะต้องดูให้ดี1หลักกฎหมาย2ถ้าเกิดเราคบพ่อม่ายแม่ม่ายอ้าวคบกับพ่อม่ายแม่ม่ายแต่อยู่กับเราใช้เงินกับเราแต่ทรัพย์สมบัติเขาให้ลูกเขาหมดถ้าเขาตายอ้าวเราเสียเปรียบนะคะอย่าเสียเปรียบ อย่าเสียเปรียบนะคะอย่าเสียเปรียบผู้อื่นอันนี้เป็นข้อที่หมอจะบอกนะและแนะนำนะคะเพื่อนๆนะหรือถ้าเราคบกับใครบางคนที่เขายังไม่ได้หย่านะก็อย่าเสียเปรียบนะคะแปลคะคำว่าเสียเปรียบนั่นแหละนะเอาแบบคนที่ชัดเจนจริงจังและเราก็ต้องชัดเจนจริงจังอย่าอ่อนข้ออย่าอ่อนข้อนะถ้าอ่อนข้อปุ๊บเราเสียใจเลยนะคะเราตั้ง standard ไว้เลยว่าฉันอยากได้ความรักความสัมพันธ์แบบนี้คนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าข้อ1ผิดข้อ2ผิดข้อ3ผิดข้อ4ผิดถึงแม้เราจะชอบรูปลักษณ์ภายนอกเราก็กากบาทคนนี้ออกไปนะคะเพื่อนๆคือเราต้องชัดเจนกับตัวเราเองเพราะไพ่ Queen of Swords เนี่ยคือใช้สมองนะและจริงจังกับตัวเองไม่ได้ใช้ความรู้สึกหรือหัวใจเลยนะคะในการเลือกคู่ของคุณและคุณจะไม่เสียใจถ้าใช้ความรู้สึกในการเลือกคู่หรือการถูกใจหรือมี passion กับใครสักคนแล้วอยากเอาคนนี้แล้วความสัมพันธ์มันไปไม่ได้เลยไปอยู่แล้วแม่งโคตรที่พูดทิ่มแทงจิตใจหัวจิตหัวใจเราความนะคะความรักไม่ได้เกิดขึ้นเลยคุณจะมีแต่ความช้ำใจนะคะช้ำอกช้ำใจนะคะ5ดาบกับ Three of Swords เนี่ยนะคะเพื่อนๆ5เหรียญ5ไม้เนี่ยนะคะมีแต่ความวุ่นวายใจนะคะความรู้สึกขาดแคลนความรู้สึกไม่ได้รับความรักนะไม่ได้รับการเติมเต็มผิดหวังเสียใจน้อยใจนะคะจะเป็นสิ่งนั้นเลยนะจ๊ะระวังสุดๆเลยนะราศีมีนและลัคนามีนนะจ๊ะเพื่อนๆเอาละนะถ้าคุณเป็นสิ่งนี้ได้มันอยู่ที่ตัวเราเองเราแก้ไขได้ที่ตัวเราว่าเราจะอนุญาตให้ใครเข้ามาในชีวิตเรานะคะราศีมีนและลัคนามีนนะคะ เอาละนะคะเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วเนี่ยเขาบอกว่านี่เห็นไหมคะคุณสามารถเลือกได้เลยในโลกใบนี้นะคุณน่ะเนี่ยชีวิตของคุณน่ะเวลาของชีวิตของคุณน่ะคุณเลือกได้คุณกำหนดได้เห็นไหมคะจะอนุญาตให้ใครมาทำร้ายเราหรือจะไม่อนุญาตให้ใครมาทำร้ายเรา คู่เราหรือคนที่จะเข้ามาหาเรานะทุกคนเราเป็นคนอนุญาตให้เขาเข้ามาในชีวิตเรานะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเวรกรรมส่งเขามาเรานะจัดการคนนั้นยังไงกับ กับความสัมพันธ์เราตั้งหากล่ะเพื่อนๆสิ่งที่ไพ่บอกมีพลังงานราศีเมษลัคนาเมษนะคะแน่นอนแหละถ้าราศีมีนคบกับราศีเมษน่าจะไปกันได้เพราะว่าราศีมีน sensitive ราศีเมษค่ะเป็นราศีความเป็นผู้นำนะคะเพื่อนๆเนี่ย นะจะไปกันได้เพราะมันเหมือนเป็นคนที่แพ้ทางกันราศีเมษกับราศีมีนเนี่ยคบกันนะคะคบไปกันได้นะคะเพื่อนๆนะ enjoy time นะมีเลข1กับเลข6นะคะไม่รู้อะเลข1กับเลข6นั้นเป็นสิ่งไหนก็ได้นะคะเขาบอกว่าเขาเรียกว่าความรักความสัมพันธ์นะคะความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะเจออาจจะเป็นคนเกิด วันที่1เดือน1หรือเดือน6หรือ1กับ6มี energy ที่อะไรก็ได้บางสิ่งบางอย่างที่จะเกี่ยวพันกับคนที่คุณจะพบเจอนะคะมันก็เป็นไปได้ทั้งหมดทั้งมวลมันมีราศีเมษขึ้นมานะคะราศีเดียวแล้วเมื่อกี้หมอพูดไปคือราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ราศีตุลลัคนาตุลราศีมีนแล้วก็ราศีเมษเนี่ยอันนี้เป็น energy นะคะคือเอาง่ายๆแหละนะเขาบอกว่าคุณจะคบใครคือคุณจะต้องคบคนคนนั้นอันนี้คือ energy ของ ผู้หญิงนะคะ คือคุณจะต้องถ้าคุณคบราศีเมษราศีเมษเขาจะเป็นคนมั่นใจไม่หรอกเขาเรียกว่าอะไร มีความภาวะเป็นผู้นำอะนะจะนำคุณนะถ้าคุณรู้สึกลังเลสับสนหรืออะไรอย่างเงี้ยคนนั้นเขาก็จะนำคุณนะคะนึกออกไหมมันก็จะภาวะเป็นผู้นำนะแล้วก็จะอยู่ด้วยกันได้นะคะเพื่อนๆนะราศีตุลลัคนาตุลเขาก็จะเป็นคนที่สมดุลพลังงานเหมือนไม่เรียกร้องอ่ะก็คือเอาง่ายๆอ่ะไม่พูดร้ายอ่ะราศีตุลลัคนาตุลจะมีข้อดีอย่างหนึ่งผู้ชายถ้าคบหรือคุยนะคะเวลาถ้าเขาจะไม่ชอบคุณหรือทะเลาะหรือเบาะแว้งนะเขาจะทำตัวเงียบหายไปเพื่อไม่ให้มันทะเลาะหรือไม่ให้ลงไม้ลงมือคือใช้ความเงียบแล้วหายไปไม่พูดให้ร้ายหรือไม่ปากร้ายให้คุณนะเฉพาะนะแต่ไม่เกี่ยวกับว่าคนที่เกิดวันพุธไหมถ้าบางคนเกิดวันพุธเขาก็จะปากร้ายได้นะคะเพื่อนๆเพราะบางคนวันพุธบางทีเขาจะใช้คำพูดที่ปากร้ายจิกกัดผู้อื่นอะนะเพื่อนๆเข้าใจไหม อันนี้หมอลง detail ให้รายละเอียดให้คุณเลือกเลยนะคะเยอะกว่าทุกราศีนะราศีมีนลัคนามีนนะจ๊ะ แต่หมอไม่ได้หมายถึงว่าคนเกิดวันพุธทุกคนจะปากร้ายนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวบางคนจะบอกว่าเอ้ยหมอแจนหนูก็เกิดวันพุธหนูไม่ได้ปากร้ายนะหรือผมไม่ได้ปากร้ายบางทีเราไม่ได้รู้ตัวนะคะบางทีอ่ะเราเป็นคนรู้จุดอ่อนของคนอื่นแล้วเราก็ขยี้เก่งอะค่ะเข้าใจไหมขยี้แบบให้มันเลือดซิบอ่ะรู้ว่าราศีมีนเนี่ยน้อยอกน้อยใจเก่งแล้วมันก็ขยี้อ่ะขยี้ให้เจ็บปวดอ่ะเนี่ย3ดาบกับ5ดาบมาเราก็เสียใจไงคะน้อยใจอ่ะนึกออกคำว่าน้อยใจไหมพอสะสมสะสมปุ๊บเรารู้สึกว่าโอ้โหชีวิตกูนี้กูมีแฟนเพื่ออะไรวะเนี่ยเพื่อเอามาทิ่มแทงใจกูอ่ะเห็นไหมคะแต่ถ้าราศีตุลปุ๊บเวลาถ้ามีปัญหาเขาก็จะเดินห่างหรือเขาก็จะนิ่งเงียบหรือเขาก็จะไม่ด่าทอก็คือพยายามลอมชอมหรือประนีประนอมอ่ะไม่ให้มันเกิดเรื่องร้ายอ่ะเหมือนหมายถึงว่าถ้าห่างไปแบบไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกลับมาเจอกันก็อาจจะยังเป็นเพื่อนได้หรืออาจจะกลับมารักกันได้แต่ถ้าเป็นราศีอื่นนะคะนะก็ คือเด็ดขาดอ่ะ ห่างก็ห่างจบก็จบด่าก็ด่าหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเจ็บปวดได้ที่ฝากรอยแผลไว้ให้เราอะนะคะเพื่อนๆเอาล่ะนะคะประมาณนี้นะ เอาละค่ะนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ อันเนี้ยเอาไปปรับใช้ได้ตลอดชีวิตของคุณนะคะ ราศีมีนลัคนามีน เวลาที่คุณจะคบกับใครจะมีความรักความสัมพันธ์ หรือว่าถ้าคุณน่ะอยากได้คู่บุญคู่บารมีของคุณหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็นะเช็คดูดวงส่วนตัว ถ้าดาวศุกร์คุณไม่ได้แย่ไม่ได้ร้ายเกินไป เราสามารถมีความรักที่ดีได้ แต่เราต้องรู้ว่าเราอ่ะมันมีจุดอ่อนข้อไหนถูกไหมคะ จุดอ่อนคือเราเป็นคนที่รู้สึกอ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟหรือเก็บอารมณ์ความรู้สึกของคู่กรณีคือคนของเราที่คบกับเราอ่ะเอามาเก็บไว้ถูกไหมคะ เราไม่ได้ปล่อยมันออกไป เราก็สะสมสะสมจนระเบิดตุ้มนะคะเป็นโกโก้คันก็เลิกนะคะนึกออกไหมเนี่ยนะพอนานๆไปเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย9ถ้วยคือกูอยู่โสดกูก็โอเคนะกูก็ไม่แย่เนี่ยแต่คุณต้องเลือกเองว่าคุณจะอยู่ในอายุไหนหรือเลเวลไหนที่เรามีประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์แบบเยอะแล้วกูผ่านมาเยอะแล้วกูเจ็บมาเยอะแล้วกูไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นความสุขได้คุณก็ไม่อยากจะเอาใครเพราะแม่งโคตรวุ่นวายอ่ะคุณก็อยากได้คุยคุณก็อยากได้ใครบางคนที่เข้าใจหรือไป hang out กันได้หรือว่าเป็นเพื่อนที่คบไปเที่ยวไปดูหนังฟังเพลงหรือไปทำบุญหรืออะไรก็แล้วแต่ก็มีความสุขได้สมหวังสมความปรารถนาได้ขึ้นอยู่ที่คุณเองแต่ส่วนใหญ่มาว่าบั้นปลายชีวิตคุณอ่ะไม่อยากวุ่นวายกับ เขาเรียกอะไรอ่ะกับชีวิตที่มันเป็นแบบแฟนไปนู่นไปนี่ลูกไปอะไรเงี้ยวุ่นวายคุณไม่ชอบคุณชอบอยู่แบบเงียบๆมากกว่านะสิ่งที่หมอรู้สึกนะแบบคือมันเหมือนว่าบางครั้งอ่ะมันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรเราเลยถ้าเราผ่านชีวิตมาสักวัยแบบ40 50 60แบบโอเคฉันอยู่เป็นม่ายก็ได้ฉันก็ไม่ได้ worry ฉันมีความสุขดีก็แบบมีความสบายใจอะนะคะเพื่อนๆเพราะ9ถ้วยอะมันเป็นสิ่งที่เหมือนว่าฉันไม่ต้องการความรักฉันไม่ได้ตามหาความรักแล้วแต่หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่จะเลือกเองนะคะเพื่อนๆในบั้นปลายชีวิตของคุณอาจจะอายุ50 60หรือบางคน40กว่านิดๆคุณก็เลือกที่จะเป็นม่ายเป็นโสดอยู่คนเดียวมันก็ได้นะคะเพื่อนๆไม่ได้เกี่ยวว่าเอ้ยการอ่านไพ่ของหมอแจนตอนนี้หนู20กว่าแปลว่าตอนแก่หนูจะอยู่คนเดียวหรอมันไม่ใช่สิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆคุณต้องทดลองเองแหละสิ่งที่หมอแจนพูดไปว่าอะไรบ้างที่คุณจะเจอในชีวิตคุณนะคะหมอไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยตอน70นั้นคุณจะอยู่คนเดียวแปลว่าคนนี้หนูต้องเลิกกับเขาหรอมันไม่ใช่ชีวิตของคุณมันเป็นของคุณนะเพราะหมอไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้ใครคนใดคนหนึ่งแต่แค่มาบอกว่าส่วนใหญ่คุณจะเจอลักษณะคล้ายๆอย่างนี้แล้วตัวคุณเป็นแบบนี้แล้วคุณก็ต้องเลือกสิว่าเราตัวเราเป็นแบบนี้เราก็ต้องหาสิ่งที่มันไม่ให้กระทบกับเราถูกไหมคะเพราะมนุษย์เราสามารถเลือกได้ในสิ่งที่เราจะให้ใครเข้ามาอยู่ในชีวิตเราใช่หรือเปล่าคะเพื่อนๆนะคะโอเคนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้คิดว่ามันมีประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของคุณนะคะก็สามารถโดเนทสนับสนุนหมอแจนผ่านบัญชีกสิกรตอง4นะคะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ